Toyota Hilux Revo Prerunner ช่วงล่าง SuperFlex แกร่งยิ่งขึ้น นุ่มสบายอีกขั้น อัพจอใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น กระจกตัดแสงหลังออโต้ก็มา ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม Blind Spot กล้องรอบคันถุงลม 7 ตำแหน่ง
All at once, let's be someone. Happy. I only do what makes me happy. No more kissing ass, no more being an outcast.
ทุกคนครับ วันนี้ผมออฟกับพี่สุดเราอยู่กันนี่แหละกระบะที่ขายดีในไทยรุ่นหนึ่งนะครับ กับ Toyota Hilux Revo รุ่น Double Cab Prerunner ขับเคลื่อน 2 ล้อ 2.4 High AT นะฮะชื่อรุ่นนี้ท่องมาเพื่อกันโดยเฉพาะเลยนะครับผม ที่เขาเนี่ยมีการปรับอุปกรณ์ รวมถึงปรับช่วงล่างครั้งใหญ่เป็น Superflex Suspension ที่เขาบอกว่านุ่มนวลขึ้นสบายขึ้นแต่ยังแข็งแกร่งและให้ความมั่นใจทุกการทรงตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วลองดูฮะดีไซน์ด้านนอกเรียกว่าเฮ้ยมันสวยงามดูแบบบึกบึนพอมาเป็นกระบะยกสูงตามสไตล์ Prerunner แบบนี้เฮ้ยโอเคเลยนะฮะด้านนอกฮะตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็สีเทาเข้มกระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับและไฟหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นแบบ bi-beam LED ด้วยนะฮะเป็น LED ปรับสูงต่ำเปิดปิดอัตโนมัติทั้งหมดแล้วก็มีนี่ด้วยไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น detail เวลาเปิดเนี่ยแม่สวยงามใช้ได้ข้างล่างนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้มาแบบนี้เลยนะครับผมล้ออลลอยเนี่ยเป็นขนาด 18 นิ้ว two-tone ปัดเงาให้ยางมาเนี่ยเป็นยางมิชลิน Primacy SUV เลยนะนุ่มเงียบสบายทุกการเดินทางแน่ๆและไฟท้ายที่เราเห็นครับเป็น LED แบบ Light Guiding โอ้แต่กลางคืนขับตามเนี่ยโดดเด่นสวยงามมากเลยนะครับ
Lies with me. I'm building my own dynasty.
และภายในนะครับก็ตกแต่งดูดีตามสไตล์ Hilux Revo เช่นเคยนะครับคอนโซลหน้านี้ตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกแบบนี้มีประกายดูดีมี detail เวลาแสงตกกระทบแถมยังคาดด้วยแถบสีเงินและก็โครเมียมแบบนี้เพิ่มความหรูหรานะและก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างยิ่งขึ้นจากภายในนะครับและก็ตรงนี้มีการอัปเกรดมาแล้วนี่กระจกหลังครับ EC Mirror ตัดแสงอัตโนมัติยิ่งขับกลางคืนเนี่ยสบายตามากๆขับทางไกลเนี่ยหายห่วงใครเนี่ยจะปิดตรงนี้ก็มีสวิตช์เนี่ยปิดตรงนี้ได้ด้วยฮะและจอกลางอัปเกรดมานะขนาดใหม่ใหญ่ขึ้น 10.25 นิ้วคมชัดสูงแถมยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนี่ไม่พลาดทุกการเชื่อมต่อกับมือถือดู map แผนที่นำทางเนี่ยสบายๆเลยแอร์ฮะก็เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลปรับอุณหภูมิแยกอิสระทั้งซ้ายและขวาไม่ต้องทะเลาะกันแล้วใครชอบแบบไหนปรับได้ตามใจชอบนะฮะและการเชื่อมต่อการชาร์จไฟไม่ต้องห่วงนี่ฮะ USB Type A 1 ช่องพร้อม Power Outlet ให้มาจุกๆถึง2ช่องด้านหน้าแบบนี้รวมถึงฮะตรงนี้เนี่ยมีปลั๊กด้วย AC 220 โวลต์นะฮะให้มาเนี่ยกำลังไฟ100 วัตต์เสียบปลั๊กเนี่ยชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้สบายๆและมีช่องเก็บของตรงนี้โอเคนะที่วางของกระจุกกระจิกรวมถึงเก๊ะตรงนี้ นี่ให้มาเป็นแบบ 2 ชั้นเลย และด้านบนกล่องนี้เป็นแบบ cool box ด้วย สามารถเปิดรับลมแอร์เย็นๆเนี่ยเข้าไปแช่เครื่องดื่มฮะ เอาไว้จิบฟินๆ ระหว่างการเดินทางได้สบายๆ และตัวเบาะเองก็หุ้มด้วยหนังแบบนี้นะฮะ เบาะคนขับยังปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง อยากได้แบบไหนเนี่ยปรับได้ตามใจชอบ แถมการก้าวขึ้นลงรถเนี่ยสะดวกฮะสบายด้วยตรงนี้เลย ที่จับแบบนี้ให้มาถึง 8 ตำแหน่ง คนจะนั่งหน้านั่งหลังฮะสามารถก้าวขึ้นลงรถได้สบายๆ และทีเด็ดคือนี่เลยฮะกุญแจ smart key พกไว้ติดตัวในกระเป๋าครับ สามารถปลดล็อกรถได้สบายๆ แล้วก็สามารถครับกด push start แล้วก็ขับออกไปได้เลยแม่เหมาะกับคนยุคใหม่จริงๆ เรื่องแรกเลยฮะที่เราอยากจะพูดถึงคือเรื่องของตัวช่วงล่าง ก็ดูดิเขาเล่นติดไว้นะตรงแบบสติกเกอร์ข้างรถชื่อรุ่นเลยอะว่าเป็น Super Flex Suspension ที่เขามีการปรับจูนขึ้นมานะฮะใน Revo โฉมนี้ ช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบแหนบกันสะเทือนนะครับแต่เขาบอกว่าเขามีการเนี่ยเปลี่ยนวัสดุนะใช้เป็นเหล็ก High Tensile ที่เขาบอกว่ามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และก็มีการปรับจูนตัวโช้คอัพครับให้มันมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้เนี่ยซึ่งการรองรับน้ำหนักบรรทุกเนี่ยได้ดีเยี่ยมอยู่ เขาบอกว่าความนุ่มของเขาเนี่ยน้องๆ SUV เนี่ยเลยทีเดียวนะฮะจากที่เราลองเนี่ยอยากจะบอกทุกคนก่อนนะทำความเข้าใจว่ารถกระบะมันเอาไว้ขนของ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครคาดหวังความนุ่มนวลว่ามันจะเหมือนรถเก๋งเล็กแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันเป็นคนละรูปแบบกัน แต่ถ้าถามว่ามันนุ่มสบายจริงไหมนี่อันนี้ต้องมาลองนะอันนี้ครับขณะที่เราขับอยู่เนี่ยบนถนนซีเมนต์แบบนี้นะเดี๋ยวเราลองดูนะ เนี่ยถนนมันไม่เรียบทุกคนแต่ดูดิ คือมันให้เราเนี่ยรู้สึกครับถึงรอยต่อถนนสภาพพื้นผิวถนนอยู่นะแต่ว่าช่วงที่มันแบบ bumpy แบบเนี้ยเอ้ยมันนุ่มอ่ะ มันนุ่มกว่ากระบะเดิมๆที่ผมเคยรู้จักนะต้องบอกทุกคนว่าผมเองเนี่ยเติบโตขึ้นมากับรถกระบะโอ้ถ้าเป็นแต่ก่อนมันสะเทือนแบบ ไส้เนี่ยจะไหลออกมาเลยนะฮะแต่อันนี้ถือว่าโอเคเลยยิ่งนั่งหลายคนยิ่งมีน้ำหนักบรรทุกเนี่ยมันจะยิ่งนุ่มขึ้นไปอีกนะเพราะว่ามีน้ำหนักเนี่ยกดทับลงมาแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะกับช่วงล่างที่เขาปรับจูนมาแต่หลายคนมีคำถามว่าถ้านั่งหลังแล้วเนี่ยจะยังสบายเหมือนคนนั่งหน้าไหมไปเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนได้ดูกัน นี่เราก็ย้ายมานั่งข้างหลังครับของเจ้ากระบะ Hilux Revo Double Cab 4 ประตูเรียบร้อยแล้วนะฮะเฮ้ยก่อนอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่าคนสูง 180 เนี่ยนั่งได้จริงนะลองดูพื้นที่ช่วงหัวเนี่ยเหลือเป็นฝ่ามือเลยแล้วเบาะรองนั่งเนี่ยมันรับกับขากำลังพอดีเห็นไหมนั่งแล้วขาไม่ลอยสามารถเอาเท้าเนี่ยสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าได้ด้วยนะครับและตัวเบาะเองเนี่ยด้วยความที่มันยกสูงขึ้นมาเนี่ยจากเบาะคู่หน้าอยู่พอสมควรนิดนึงเนี่ยมันทำให้เห็นเนี่ยทัศนวิสัยโอเคนั่งทางไกลเนี่ยมันก็ดูโปร่งโล่งสบายดีดูดิกระจกมองข้างใหญ่ตำแหน่งวางแขนเนี่ยโอเคตรงนี้ยังมีที่วางแขนมาให้พร้อมที่วางแก้วด้วยนี่พนักพิงศีรษะให้มาครบ3ตำแหน่งเลยนะ และไฮไลท์ของเขาคือความนุ่มนวลใช่ไหมนี่เราอยู่บนถนนซีเมนต์นี่ผ่านคอสะพาน เฮ้ย ผมว่าดีขึ้นนะ คือถ้าเป็นกระบะที่เราเคยรู้จักเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าพอนั่งข้างหน้าจะมานั่งหลังเนี่ยมันจะแบบหุยแข็งกระด้างมากนะเรียกว่าคนนั่งเนี่ยน่าสงสารเลยนะคนขับสนุกนะอยู่คนเดียวแต่พอเป็นคันนี้โอเคนะต้องบอกว่ามันจะมีความ firm กว่าตำแหน่งคู่หน้าเนี้ยอยู่นิดนึงนะครับแต่ถามว่ามันนุ่มสบายไหมโอเคใช้ได้เลยนะครับกับการนั่งตำแหน่งตรงนี้เฮ้ยถือว่าเดินทางไกลเนี่ยโอเคนะและยังมีนี่ด้วยแอร์หลังเนี่ย2ช่องลมแอร์เนี่ยแรงใช้ได้โอ้แอร์ของรถโตโยต้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเปิด 25 ลมแอร์ 2 เอง ชิลๆสบายๆที่เก็บของนะฮะที่ห้อยถุงแกงหลังรถให้มาครบๆเอาจริงๆเนี่ยเราลองนั่งผ่านทางลูกระนาดนะครับที่แบบโอ้โห อันโตๆเบิ่มๆอ่ะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะเก็บแรงสะเทือนได้ดีกว่าที่คิดอันนี้แหละฮะคือผลของช่วงล่าง SuperFlex Suspension เนี่ยที่เขาเนี่ยมีการปรับจูนมาใหม่นะครับ อัตราเร่ง0 ถึง 100ไป โอ้โห มาแล้วเว้ยมาแล้ว แรงบิดมาเรื่อยๆเลยนะ นี่ ตามสไตล์รถยนต์ดีเซลเป็นยังไงล่ะครับอัตราเร่งจาก0ถึง100ของเจ้าคันนี้นะครับทำไปได้ที่ 13.74 วินาทีช่วงเร่งแซง 80 120 อยู่ที่ 9.75 วินาทีต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้มาเป็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วนะครับมี VN Turbo กับ Intercooler ให้มาด้วยมาเป็นดีเซล 2004 นะมันไม่ใช่ตัว 2008 ตัวแรงได้แบบนี้ถือว่าโอเคเอาจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมลองขับดูเนี่ยก็ไม่เจอปัญหานะนี่อย่างเนี้ยขึ้นสะพานเราก็แค่เร่งขึ้นไปเรื่อยๆฮะเกียร์ออโต้6จังหวะเนี่ยมันจะช่วยคิดให้เราว่ามันควรจะทดอัตราเกียร์แบบไหนเพื่อให้ได้แรงเนี่ยส่งขึ้นไปได้ดีที่สุด และอีกอย่างหนึ่งนะเกียร์ของมันเนี่ยมีโหมด S ให้มาด้วยสามารถปรับเนี่ยโยกตกไปทางขวาโยกบวกหรือลบครับตามจังหวะที่เราต้องการได้เลยเพื่อเวลาขึ้นลงเขาขึ้นลงทางชันเนี่ยเราก็สามารถปรับแบบนี้ได้รวมถึงถ้าใครเนี่ยชื่นชอบอัตราเร่งครับการตอบสนองของคันเร่งเป็นพิเศษเนี่ยมีโหมดให้เลือกด้วยนะโหมด power กับโหมด eco ถ้ากดโหมด power ครับคันเร่งจะตอบสนองเนี่ยไวขึ้นนิดนึงนะฮะรอบเครื่องเนี่ยมันจะเด้งไปอยู่ใน power band ที่ให้กำลังเนี่ยดีที่สุดเวลาเร่งแซงหรือยามฉุกเฉินหรือใครที่ต้องการแบบขับแบบ ต้องการ power performance การขับขี่เนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้แต่ถ้าใครนะครับชอบความนุ่มนวลเพิ่มความประหยัดในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนี่มีปุ่ม Eco เนี่ยก็สามารถกดได้มันก็จะมีคำว่า Eco เนี่ยพร้อมแถบสีฟ้าเนี่ยขึ้นปรากฏเนี่ยบนหน้าจอแบบนี้ด้วยนะฮะและก็ขุมพลังอันเนี้ยยังรองรับครับมาตรฐานมลพิษยูโร 5 เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเครื่อง 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรเนี่ยโอเคกำลังเนี่ยการขับทั่วไปเนี่ยเหลือๆนะฮะเร่งแซงอะไรไงก็เอาอยู่แบบนี้นะเท่าที่ลองใช้มานะแต่ถ้าใครชอบกำลังมากขึ้นเขาก็ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2.8 ให้เลือกไงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ พวงมาลัยถามว่าเป็นยังไงของคันนี้นะเฮ้ยเอาจริงๆอ่ะโอเคนะพวงมาลัยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแบบ variable flow control คือมันจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยตามความเร็วในการขับขี่ของเรานะอย่างเราเนี่ยลองปรับไปทางซ้าย เฮ้ย ในการควบคุมเนี่ยมันก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่โอเคเลยเอาจริงๆเนี่ยเหยียบ110 120เนี่ยก็ยังโอเคมั่นใจได้หายห่วงนะฮะเอาจริงๆเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยมาลองขับดูเนี่ยโอเคนะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับมันโอเคนะขับไปเนี่ยมาไหนคุณแม่บ้านเนี่ยไปจ่ายตลาดขนของเนี่ยรับส่งลูกไปโรงเรียนเอ้ยก็ใช้ได้อยู่รวมถึงเบรกคันนี้ฮะโอ้ยอยากให้มาลองขับดูคือมัน linear มากๆนะฮะคือน้ำหนักเนี่ยที่เราเหยียบแป้นเบรกลงไปเนี่ยมันสัมพันธ์กับการชะลอความเร็วของตัวรถเหยียบเยอะเบรกเยอะเหยียบน้อยแบบน้อยกะเกณฑ์ได้ง่ายพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องปรับตัวเยอะพอเราขับเนี่ยจากรถคันอื่นหรือคันไหนก็ตามและกระโดดเนี่ยมาขับเจ้าคันนี้แม้ว่าจะเป็นรถกระบะเนี่ยยกสูงไซส์ที่มันค่อนข้างใหญ่ก็ตามนะฮะแต่การเบรกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยแล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยโอเคยิ่งเป็นรถยกสูงเนี่ยมันยิ่งได้เปรียบเห็นข้างหน้าเยอะมองข้างหลังเนี่ยมองรอบคันกระจกมองข้างก็ใหญ่นะโอ้ขับไปไหนมาไหนแม้ว่าจะเป็นรถกระบะแต่ก็คล่องตัวใช้ได้เลยนะครับทุกคน ส่วนระบบความปลอดภัยเลยช่วยเหลือการขับขี่นะฮะแม้ว่าจะเป็นรถกระบะแต่เฮ้ยให้มาจัดเต็มใช้ได้เลยนะครับทุกคนเริ่มต้นจากนี่เลยระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor ให้มาซ้ายขวาแบบนี้แล้วก็มาคู่กับระบบครับเตือนเนี่ย Rear Cross Traffic Alert เวลาถอยหลังเนี่ยแล้วมีรถตัดผ่านกระทันหันอันเนี้ยถือว่าดีนะเป็นตัวช่วยของเราได้ดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะการขับขี่ในเมืองหลวงในกรุงเทพบางทีรถมอเตอร์ไซค์รถเล็กเนี่ยรถขับผ่านมาในมุมอับสายตาเนี่ยมันก็ช่วยเตือนให้อันนี้ผมมาชอบมากรอดพ้นอุบัติเหตุมาได้หลายหนนะเพราะอันนี้เลยนะตัว Blind Spot ตัวนี้แล้วก็มีนี่ด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง360องศา Panoramic View Monitor เฮ้ยอันนี้ดีมากๆโดยเฉพาะพอมาอยู่ในรถกระบะแบบนี้เองเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมันรู้สึกคล่องตัวกว่าที่คิดเยอะเลยเวลาเข้าออกตรอกซอกซอยถอยจอดอย่างเงี้ยกะระยะได้ง่ายจอดตรงซองตรงเส้นมากๆเพราะว่ามันเห็นเนี่ยรอบคันหมดเลยสามารถปรับมุมมองได้ด้วยนะแล้วก็เราสามารถปรับตั้งได้ครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยขับที่ความเร็วต่ำให้มันเนี่ยมีกล้องภาพเนี่ยขึ้นมาให้เห็นเลยเวลาขับเลี้ยวใช่ไหมเราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยมันพ้นฟุตบาทหรือเปล่าหรือจะไม่พ้นอะไรแบบนี้นะก็ถือว่าให้มาโอเคเลยรวมไปถึงถุงลมนิรภัยคันนี้ฮะให้มามากถึง7ตำแหน่งนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมรวมถึงหัวเข่าคนขับก็ยังให้มาโหถือว่าเยอะฮะเป็นอันดับต้นๆเนี้ยในกลุ่มกระบะเลยนะ7ตำแหน่งอ่ะอัดแน่นมาแบบนี้
นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC มีเข็มขัดนิรภัยให้มาทุกที่นั่ง พร้อมป้องกันการชนด้วยโครงสร้างนิรภัย GOA และคานเหล็กนิรภัยด้านข้าง
และนอกจากนี้ฮะในรถกระบะยังมีนี่ให้มาด้วยเฮ้ย Cruise Control สามารถล็อกความเร็วตามที่เราต้องการได้เวลาเดินทางไกลๆอันนี้ดีนะลดความเหนื่อยล้าได้ดีขึ้นเยอะเลยเราก็แค่กดตรงปลายก้านครับเพื่อเปิดระบบก็จะมีตัวสีเขียวเนี่ยติดขึ้นมานะเป็นสัญลักษณ์ของ Cruise Control และเราก็เนี่ยเซตเนี่ยกดลงไปนะอยากเอาความเร็วเท่าไหร่ก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้กดทีละนิดเพิ่มทีละหนึ่งฮะแล้วกดค้างไว้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆอยากได้เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวมันก็จะหยุด อย่างเงี้ยเองนะก็เพิ่มความสะดวกสบายรวมถึงตรงนี้จอมาตรวัดฮะมันมีจอสี 4.2 นิ้วแบบนี้ให้มาด้วยสามารถแสดงข้อมูลได้หลายอย่างเลยนะแม้ว่าเห็นเป็นจอแบบนี้ดูดิอันนี้ผมชอบมากมันให้เห็นว่าองศาของล้อคู่หน้าเป็นยังไงโดยเฉพาะเวลาเราถอยจอดอะบางคนจะงงว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันล้อตรงหรือเปล่าหรือล้อไม่ตรงยังไงมีแบบนี้ปุ๊บจบเลยให้เราเนี่ยสามารถบังคับควบคุมได้รวมถึงครับเห็นเนี่ยความเร็วแบบดิจิตอล เป็นตัวเลขแบบนี้ก็มองง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมารีวิวเจ้าคันนี้เลยครับกระบะ Toyota Hilux Revo รุ่น Prerunner ยกสูง 4 ประตู Double Cab นะครับที่เขามีการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ SuperFlex Suspension นุ่มนวลขึ้นไปอีกขั้นแต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งและมั่นใจทุกการทรงตัวนะครับอยากให้ทุกคนไปลองสัมผัสด้วยตัวเองว่ากระบะคันเดิมเนี่ยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนคันที่เราเคยรู้จักก็เป็นไปได้อยากให้คุณเนี่ยไปทดลองสัมผัสก็ได้นะครับที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศด้วยตัวคุณเองเลยและต้องบอกว่าเขามีการอัปเกรดอุปกรณ์หลายอย่างเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมและใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแม่ขับไปเที่ยวไหนดีล่ะเนี่ย